สวัสดีค่ะ Admin Ploy กลับมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่าคู่ตรงข้าม ซึ่งเขียนโดยผู้เขียนหลังวันค่ะ หนังสือเล่มนี้จัดอยู่ในแนวฟิกชันที่เล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ที่แปลกใหม่และน่าติดตามแน่นอนค่ะ หนังสือเล่มนี้พูดถึงการตัดสินใจในชีวิตของคนสองคนที่มีสิ่งที่ตรงข้ามกันอย่างชัดเจนค่ะ เรื่องราวเริ่มต้นจากตัวเอกที่ต้องละทิ้งความสุขของตัวเอง เพื่อไปเรียนรู้ธุรกิจทำความสะอาดที่บ้าน และได้พบกับนายจ้างที่มีนิสัยแปลกประหลาดอย่างนับนาทีที่ตรงกันข้ามกับเขาโดยสิ้นเชิงจนเกิดความสัมพันธ์ที่ไม่คาดคิดค่ะ ลองนึกภาพนะคะ ถ้าคุณเป็นพระเอกที่มีชีวิตอยู่ในกรอบของความเครียดและภาระต่างๆ วันหนึ่งต้องเข้าไปทำงานกับศิลปินจิตรกรที่เต็มไปด้วยความหลงใหลในสิ่งที่ตรงกันข้าม ทั้งนิสัยและวิธีคิด นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขา เมื่อพวกเขาต้องเผชิญหน้ากันอย่างไม่เต็มใจและเริ่มเรียนรู้จากกันและกันค่ะ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่พระเอกเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าเขาจะสามารถหาความสุขในชีวิตได้อีกครั้งไหม เมื่อแม้ในช่วงเวลาที่เขารู้สึกว่าตัวเองเสียน้ำตาและหมดหวังที่สุด นับนาทีกลับเข้ามาสร้างแรงบันดาลใจให้เขาอีกครั้งค่ะ จุดไคลแม็กซ์ของเรื่องคือเมื่อพระเอกได้พบกับโอกาสครั้งสำคัญที่เขาจะได้ใช้ความรู้สึกและพยายามในสิ่งที่เขาเป็นอย่างแท้จริงสำหรับหนทางใหม่ในชีวิตของเขา ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมารวมกันจนทำให้เขาได้เห็นความหมายของการมีความสุขและการเติบโตจริงๆค่ะ จากละครสั้นที่ Admin Ploy เพิ่งเล่าให้ฟัง เราจะเห็นว่ามันเกี่ยวข้องกับหนังสือเล่มนี้อย่างมากค่ะ เพราะการมีคู่ตรงข้ามนั้นช่วยให้เราได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงในตัวเอง มีประเด็นหลายอย่างที่น่าสนใจในหนังสือ เช่น การยอมรับความแตกต่าง การเรียนรู้จากกันและกัน และความสำคัญของการมีคนที่เข้าใจเราค่ะ ตัวละครหลักในหนังสือทั้งสองคน มีพัฒนาการที่น่าสนใจมากค่ะ โดยเฉพาะพระเอกที่เริ่มต้นจากการเป็นคนที่มองโลกในแง่ลบ เขาได้เรียนรู้ที่จะเปิดใจและรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น อีกทั้งยังมีนับนาทีที่ช่วยขับเคลื่อนและผลักดันให้เขาได้ค้นพบสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจค่ะ สำหรับ Admin Ploy นั้น ชอบมากๆที่หนังสือเล่มนี้สร้างความสัมพันธ์ที่แนบแน่นระหว่างตัวละคร โดยใช้ภาษาที่สละสลวยและมีความหมายลึกซึ้งค่ะ แถมยังมีช่วงที่ทำให้มีอารมณ์ร่วมอย่างมากด้วย นอกจากนี้ Admin Ploy ยังรู้สึกว่าเนื้อเรื่องของหนังสือเล่มนี้สามารถนำไปสู่การเรียนรู้และการสะท้อนความคิดของเราในชีวิตประจำวันได้ดีมากดีมากค่ะ แต่ปัญหาที่ Admin Ploy พบในการอ่านหนังสือ คือในบางช่วงอาจจะมีการสื่อถึงความคิดที่ซับซ้อนเกินไปทำให้รู้สึกเบื่อได้ค่ะ ถ้าเทียบกับหนังสือหรือภาพยนตร์อื่นๆที่เน้นความชัดเจน อาจจะทำให้รู้สึกว่ายากที่จะติดตาม แต่ก็ยังเป็นหนังสือที่ยอดเยี่ยมในหลายๆ แง่ค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมาะกับคนที่กำลังอยู่ในช่วงค้นหาตัวเอง คนที่มีความคิดหรือมุมมองที่แตกต่าง และคนที่ต้องการที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ค่ะ ใครที่กำลังมองหาหนังสือไปอ่าน Admin Ploy ขอแนะนำเลยนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้คะแนนหนังสือเล่มนี้ สี่จุดห้า เต็ม ห้า เพราะเนื้อเรื่องที่น่าสนใจและการสะท้อนความคิดที่แปลกใหม่ค่ะ ทำให้แอดมินพลอยรู้สึกเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจและอยากเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ สรุปสั้นๆ หนังสือคู่ตรงข้าม เป็นหนังสือที่ทุกคนไม่ควรพลาดจริงๆ ถ้าชอบแนวฟิกชันที่สอนเกี่ยวกับความหมายของความรักและการมองโลกในมุมใหม่ แอดมินพลอยแนะนำให้ไปอ่านกันนะคะ อย่าลืมเข้าไปอ่านหนังสือเล่มนี้ตามลิงก์ใต้คลิป และกดถูกใจ แสดงความคิดเห็นให้แอดมินพลอยด้วยนะคะ ถ้าชอบให้กดติดตามช่องของแอดมินพลอยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ